สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะมาติดตายางจ้า ทุกคนจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เที่ยงๆแบบนี้เลย อันนี้เราก็จะมาติดตายางในผับแปลงแม่พันธุ์กันนะคะ ที่ต้นที่เหลือนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราจะใช้กิ่ง แม่พันธุ์ดีนะคะ แล้วก็มาติดตานะคะดูนะคะ อันนี้ก็คือตาก้านใบนะคะ ทุกคน ที่เราติดก็คือตาก้านใบนะคะ ถ้าตาเบ็ดแบบนี้นะคะ เป็นตาคิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกตาคิ้วนะคะ ถ้าตาคิ้วเราไม่เอานะจ๊ะ เพราะว่าเราต้องดูด้วยตาคิ้วบางอันเราก็เอานะคะ ถ้าไม่เข้าสารใหญ่เนาะ เราจะต้องดูด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตา ก้านใบนะคะ ทุกคน ก้านใบที่เราจะต้องเอานะคะ เพราะว่าก้านใบเขาจะเจริญเติบโตดีนะคะ ไม่มี ตาลวงนะคะ ทุกคน ค่ะ อันนี้ก็คือตาก้านใบที่เราจะเอาไปติดตาแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาได้ตาที่ดีสมบูรณ์นะคะ ถ้าเป็นตาคิ้วไม่เอานะคะ ตาคิ้วทุกคนจะเห็นนะคะ ตาคิ้วนี่นะคะ ทุกคน อันนี้เขาจะไม่ค่อยมีเม็ดข้าวสารนะคะ ทุกคน เม็ดข้าวสารจะรวงนะคะ นี่นะคะกิ่งมาถึง ตรงยอดตรงนี้นะคะ เขาก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า เม็ดข้าวสารนะคะ เข้ามาจากกิ่งก้านใบแบบนี้นะคะ ก็คือตาก้านใบแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่คือตาก้านใบนะคะ ที่เรา จำเป็นมากนะคะ เวลาที่เราก่อนที่เราจะเอามาติดตานะคะ เราจะต้องดูแลรักษากิ่งพันธุ์ของเราให้ดีนะคะหนึ่งนะคะ เม็ดข้าวสารจะดี ถ้าเราดูแลดี ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างดีนะคะ แล้ว1เม็ดข้าวสารจะสมบูรณ์นะคะ เวลาที่เราลอกแก่นออกมานะคะ เราลอกแก่นออกมา นี่คือแก่นของเขานะคะ ทุกคน ถ้าเราลอกแก่นออกมาแล้วเม็ดข้าวสารจะไม่หลุดออกไปติดแก่นนะคะ เขาจะอยู่กับเปลือกนะคะ เปลือกที่เราลอกออกมาแบบนี้นะ เขาจะ อยู่แบบนี้นะคะ ติดทนนานนะคะ เม็ดข้าวสารก็จะสมบูรณ์นะคะ นี่ก็คือ ตาที่เราติดเรียบร้อยแล้วจ้า เม็ดข้าวสารสมบูรณ์มากเลยนะคะ ทุกคน พัน RIT 3904 นะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ เราจะมีพัน RIT 3904 มี1,600มี1,251นะคะ ทุกคน ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่ 0807822974 นะคะ ที่เจทะคอยรับโทรศัพท์อยู่นะคะ ทุกคน เป็น เดือนพฤษภานะคะ ก็1ฉัตรนะคะ ปลูกได้เลยนะคะ ค่ะทุกคนนี่นะคะ ตาสวยมากค่ะ อันนี้ก็คือกิ่งพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตากันอีกดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะคะ